ถ้าเฮาได้พูดเองกับมือรับรองว่า เขาไกลเข้าบ่ได้ดอกตอนนี้เครื่องเฮานี่
เบิ่งมนุษย์ต่างดาวครับ เพิ่นสิไปไส
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดข้างนอกก่อน
เขาบ่ตรงไหน
พูดแล้ว
เขาบ่ได้นี่บ่วะ
อิหยังเนาะนี่
กูว่ามันสิเขาได้กูว่ามันตอดเขาอยู่ดอก
นะ มันบ่เขา
หัว
เบิ่งมนุษย์ต่างดาวเพิ่นสิไปไสกันครับนี่
ผู้อ้วนนี่นี่
บ่มันบ่หัดดอกซ้ำนี่หั่น
บ่
อืม ความเรียบร้อยเอามีดตัวนั้นบ่เอามีดกู
อย่าแต่อีนี่ก็ได้
มีดกูจึงแหลม แทงเอาแทง
จะได้มนุษย์ต่างดาวใส่สิไปสอนกุ้งคือจะได้ขึ้นใส่สวิง
เอาไปก่อน ไปไปไปใส่มันอยู่
บ่ว่าตอดพวกเขานี่บ่ว่า
โอ้ยมันโบเขาบอกกูปืนมานำเด้ออยู่
หลบ หลบภัยครับ หลังจากที่ห้างตกลงมาแล้วครับ หน่วยเก็บกู้เข้าไป เอาครับ รอชมผลงานเด้อครับว่าสิ ห่างบ่หรือบ่ห่าง หน่วยกาดตายกำลังเข้าไปครับ มาแล้วครับ มาแล้วหน่วยกาดตาย เก็บกู้วัตถุอันตรายมาแล้ว ห้างนี้ เบิ่งเอาครับ ขนาด เป็นได
สวยงามครับ
เออ
ไปผมจะไปสอนกุ้ง
อืม นี่คือมันเป็น ว้า โอ้ข่าวเลย ถอดอยู่บ่สูตรเดิน
เดี๋ยว ใจะเย็นให้ตายเบิดก่อนอีกจะว่าเชียว
เหยียบเลยอยู่